คุณผู้ชมมาดูเรื่องของแป้ง นาโหนดนะครับไม่ได้มีความคืบหน้าเรื่องของการที่เขาหนีไปสองเดือนเลยยังจับไม่ได้เนี่ยนะฮะแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปีหกสองเนี่ยนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยศาลจังหวัดพัทลุงพิพากษาจำคุกแป้ง
อา
นาโหนดตลอดชีวิตนะครับรวมไปถึงลูกน้องอีกเก้าคนด้วยนะครับในคดีที่ร่วมกันพยายามฆ่าเจ้าพนักงานในร้านอาหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับโดยเมื่อวานนี้ศาลจังหวัดพัทลุงได้อ่านคำพิพากษาคดีนายชวลิตทองด้วงหรือว่าแป้ง นาโหนดนะครับที่ตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกันพยายามฆ่าเจ้าพนักงานเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลปรางหมู่อำเภอเมืองพัทลุงเมื่อวันที่เก้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยศาลเนี่ยนะครับพิพากษาให้จำคุกตลอดชีวิตนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาศาลจังหวัดพัทลุงพิพากษาให้ลูกน้องสี่คนในคดีเดียวกันนี้นะครับจำคุกตลอดชีวิตไปแล้วเหมือนกันแต่ว่าวันนั้นเนี่ยแป้ง นาโหนดไม่มาฟังคำพิพากษานะครับศาลจังหวัดพัทลุงก็เลยออกหมายจับและอ่านคำพิพากษาลับหลังเมื่อวานนี้รวมทั้งลูกน้องอีกห้าคนด้วยคดีร่วมกันพยายามฆ่าเจ้าพนักงานเนี่ยผู้ต้องหามีทั้งหมดสิบเอ็ดคนคุณผู้ชม
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ศาลจังหวัดพัทลุงมีคำพิพากษาแล้วเก้าคนรวมทั้งแป้ง นาโหนดนะครับโดยทั้งเก้าคนมีคำพิพากษาเหมือนกันก็คือจำคุกตลอดชีวิตนะครับ สำหรับแป้ง นาโหนดคุณผู้ชมก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าวางแผน หลบหนีการควบคุมของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์โดยการสะเดาะโซ่พันธนาการโซ่ตรวนเนี่ยนะฮะออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชไปตั้งแต่นู่น ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะครับตำรวจบอกว่ามีผู้ร่วมขบวนการพาหลบหนีแล้วก็ถูกออกหมายจับทั้งหมดสิบเอ็ดคนเจ้าหน้าที่ตามจับแล้วก็มีการเข้ามอบตัวด้วยนะครับสิบคนและตอนนี้ที่ยังเหลืออยู่นะฮะก็คือแป้ง นาโหนดนี่แหละเหลือคนเดียวที่หนีการจับกุมอยู่หลังจากที่หนีออกไปเนี่ยนะครับแป้ง นาโหนดก็ไปซ่อนตัวอยู่บนเทือกเขาบรรทัดถ้าเราตามข่าวกันมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ตำรวจโอ้โหตามไปปิดล้อมกันอยู่หลายวันนะเป็นสิบสิบวัน จนมีการยิงปะทะกันเกิดขึ้นนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแป้ง นาโหนดก็หนีลงไปจากเทือกเขาบรรทัดมีการเผยแพร่คลิปจำได้ไหมคุณผู้ชมสามคลิปมีการโจมตีเจ้าหน้าที่รัฐกระบวนการยุติธรรมต่างๆมีการเรียกร้องความเป็นธรรมแต่แล้วตอนนี้ประมาณสักสองเดือนกว่าๆแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ยังตามจับไม่ได้เลยนะครับแล้วก็คาดการณ์กันว่าแป้ง
เออ
นาโหนดเนี่ยน่าจะหนีออกไปแล้วไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นคำพิพากษาอีกหนึ่งคดีที่เกี่ยวกับแป้ง
ค่ะ
นาโหนดนะฮะ
นี่ไงถึงแบบนักโทษล่องหนน่ะ
ค่ะ
หายไปไหนอะ หายไปกว่า สอง เดือนแล้วนะคะ อาจจะไปหลบหนีอยู่แถวมาเลเซียหรือเปล่า
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คลิปเคลิปอะไรต่างๆ พอออกมาศาลพี่ก็เงียบไปเลยเนาะ
ครับ
เออ นะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ